ถ้าไม่มีเพื่อนแล้วฟ้าจะไปรับผมได้ยังไงอะคิดบ้างสิคิดนี่เพื่อนผมอุตส่าห์โทรตามเองเลยนะเห็นไหมเพื่อนผมให้ความสำคัญกับผมขนาดไหน ขอเพิ่มสามพันได้ไหม มึงรู้จักคำว่าเข้าสังคมไหม คงไม่รู้หรอกเพราะดักดานอยู่กับตลาดร้านอาหารตามสั่งของมึงอะซื่อบื้อเลย โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน
นัดปวดหัวเหรอ
อืม เมื่อคืนผมไม่น่าดื่มหนักเลยอะ เออฟ้า แล้วผมกลับมาบ้านได้ยังไงอะ
ก็เมื่อคืนน่ะเพื่อนของนัดใช้โทรศัพท์นัดโทรมาหาฟ้าบอกให้ฟ้าไปรับนัดที่ร้านน่ะ
อ้าวเหรอ นี่ดีนะที่มีเพื่อนคอยเป็นห่วงผมอะไม่อย่างนั้นเมื่อคืนผมคงนอนหลับแถวๆนั้นแน่ๆเลยอะ
นัดคิดแบบนั้นเหรอ
จะให้ผมคิดยังไงล่ะฟ้าถ้าไม่มีเพื่อนแล้วฟ้าจะไปรับผมได้ยังไงอะคิดบ้างสิคิด ฮู้
แล้วเรื่องงานที่นัดไปสมัครล่ะ เพื่อนว่ายังไงบ้างเขารับไหม
โธ่เอ้ยเพื่อน ถ้าแกจะมาทำงานบริษัทพวกฉันน่ะไม่มีปัญหาหรอก
เฮ้ยนัด เรื่องนั้นน่ะแกเอาไว้ที่หลังได้ไหมวะตอนนี้มันหมดเวลางานแล้วเว้ยเรามารีแลกซ์กันอยู่
อืมจริงด้วยเพราะฉันเชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยพวกแกก็ต้องรับฉัน
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น มื้อนี้แกเลี้ยงพวกฉันนะเว้ย
โหยไม่มีปัญหาเลยแค่ได้เจอพวกนายเนี่ยฉันก็ดีใจแล้วเว้ย
ดีเลยเพื่อน ถ้างั้นคืนนี้เอาให้ปลิ้น
โอ้โห
เอาให้ปลิ้น ปลิ้นเลยมา
ลีลาลิ้นเขาดีว่ะ
อืม
อืมกูลิ้นไม่ดีเลยเว้ย
อย่างอื่นดีว่ะ
อะไรวะ
อ่ะแต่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 
เออเออเออ
อ้าวสรุปนัดไม่ได้งานงั้นเหรอ
ก็เพื่อนมันบอกว่าไปคุยใหม่อ่ะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก
แล้วเงินที่นัดเอาไปเมื่อวานล่ะ ใช้หมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าฟ้าไม่เห็นเงินนัดติดตัวกลับมาเลยอะ
ก็น่าจะหมดแล้วอ่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะถ้านัดได้งานใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวนัดก็คืนฟ้าเองแหละ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะฟ้าเห็นนัดพูดแบบนี้มาตลอดเลยอะฟ้าบอกว่าให้นัดช่วยงานที่ร้านของฟ้าไม่ต้องไปทำงานนัดก็ไม่เอาอะ
เฮ้ย เป็นเมียภาษาอะไรว่าพวกไม่รู้เรื่องกูบอกว่ากูไม่ชอบทำไงเรียนจบปริญญาตรีจะให้กูมายืนผัดข้าวผัดบริการลูกค้าเนี่ยนะกูไม่เอาเว้ย ฮู้
โอ้ย อ้าว
เอ้ยไอ้นนท์ นี่มึงแฮงไงวะมาแล้วสายเลยนะเว้ย
เออเออดินานๆจะได้เต็มที่สักทีอ่ะ
เฮ้ยเออนี่ พรุ่งนี้วันหยุดเว้ยคืนนี้เราไปถอนกันดีกว่า
แน่นอน ถ้างั้นชวนไอ้นัทด้วยดีไหม
ดีว่ะ เวลามีมันนะเว้ย โคตรสนุกเลย
ฮัลโหล
จ้าแม่บ่ลืมดอก เดี๋ยวสิรวมเงินแล้วก็สิโอนค่านมลูกแล้วก็ค่ายาให้แม่เด้อ มื้อนี้แหละจ้า <laughs> จ้า เออ แม่ส่ำนี้ก่อนเด้อ คิดฮอดหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
พี่ขอกะเพราหมูไข่ดาวไม่สุกนะจ๊ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
รูปร่างหน้าตาน้องนี่ไม่น่าเป็นแม่ค้าเลยเนาะ
แต่ก่อนฟ้าก็ทำงานประจำมาแล้วค่ะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็รู้สึกเบื่อ ออกมาทำอาชีพอิสระแบบนี้น่าจะดีกว่าค่ะ
ความคิดดีเนาะ แล้วแฟนน้องล่ะ
อ้าวนัทจะไปไหนเหรอ
ก็จะไปสมัครงานไง เมื่อกี้เพื่อนผมโทรตามให้เข้าไปสมัครงานตอนนี้เลยนะ
สรุปเขารับนัดแล้วใช่ไหม
ก็แน่ดิ นี่เพื่อนผมอุตส่าห์โทรตามเองเลยนะ เห็นไหม เพื่อนผมให้ความสำคัญกับผมขนาดไหน ขอเงินให้ผมติดตัวหน่อยสิ ผมไม่มีเงินเลย ขอเพิ่มอีกสามพันได้ไหม
นัทจะเอาไปอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวฟ้าต้องจ่ายค่าเช่าห้องพรุ่งนี้อีก ที่เหลือฟ้าก็ต้องโอนให้แม่ไว้จ่ายค่านมลูกนะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาคืนไง ผมขอแค่ติดตัวไว้ไม่อายใครเท่านั้นเองอะ ก็แค่นี้ ไม่ต้องยืนเถียงให้อารมณ์เสียเลย
นี่แฟนน้องตกงานเหรอ
ค่ะ บริษัทเก่าเขาปิดกิจการไป เขาก็เลยต้องหางานทำใหม่อะค่ะ
แล้วทำไมไม่ช่วยน้องขายของล่ะ หรือหาอะไรมาขายเพิ่มก็ได้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นพ่อค้าค่ะ เขาอายเพื่อนๆ สังคมเขามีแต่คนมีฐานะ มีแต่เป็นเจ้าของกิจการกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ เออลืมไปเลย เดี๋ยวทำกับข้าวให้สักครู่นะคะ
ชนเว้ย
อืม
เฮ้ยฉันหลองให้กับไอ้นัทที่ได้มาร่วมงานกับพวกเราหน่อยเว้ย
เอ้ยดีใจด้วยเพื่อน
นี่ถ้าไม่ได้พวกแกเนี่ยป่านนี้ฉันคงต้องหางานทำไปเรื่อยๆอะหรือไม่เมียฉันก็คงบังคับให้ฉันทำร้านอาหารตามสั่งเหมือนมันอ่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกเว้ย เราอะเป็นเพื่อนกันมานาน เวลาที่เพื่อนลำบากอะมีอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วย
อืม ว่าแต่ไอ้นัท มือเนี้ยแกกูจะต้องเลี้ยงพวกฉันหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยเค พูดอะไรแบบนั้นวะ ไอ้นัทมันไม่ได้รวยอะไรสักหน่อย ให้มันเลี้ยงเราบ่อยๆได้ยังไง
เออ พวกแกกินให้เต็มที่เลยนะเว้ยทำไมฉันจะเลี้ยงพวกแกไม่ได้ ถึงแม้ว่าฉันตกงานเนี่ยนะฉันก็ไม่ได้ลำบากเว้ย
เฮ้ยเห็นไหมไว้นนท์เรื่องน้ำใจอ่ะไอ้นัทมีให้พวกเราเต็มที่เลยนะเว้ยมาดื่มกันต่อดีกว่าเอ้
เออน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
ย
เออแหมมีสร้อย
สุดยอดมากเลยเพื่อน
เฮ้ย
เออ อืม
นี่ชงเหล้านี่ก็ชงให้กูจังเว้ย อืม
กินเป็นโอเลยนะ
เออ
เอาเลยเว้ย
หมดดิหมดหมดหมด
เอ้ ย
เอ้ย กลับกันเถอะวะเดี๋ยวกูขับรถไม่ไหวอะ
เออ อยู่เป็นเพื่อนแม่งไงวะ
เฮ้ยนัด
เออ
ไปก่อนนะเว้ยเพื่อน
เออพวกมึงไปก่อนเดี๋ยวกูก็ตามมึงไปเถอะ
คุณ คุณคะ คุณ คุณนัท
อะไรวะ ใครวะเนี่ย ไอ้ป้าไปไกลหน่อยคนจะนอนเว้ย
คุณจะมานอนข้างทางแบบนี้ได้ยังไง มันอันตราย กลับไปนอนที่บ้านเถอะ
จะกลับบ้านยังไงวะกูจำทางกลับบ้านไม่ได้ โอ้ เอางี้นะ เอา เอาเนี่ย โทรบอกเพื่อนให้มารับกูที แล้วก็บอกว่ากูชื่อนัทนะ นัทนะนัทเออบอกว่ากูชื่อนัทแล้วมารับกูเลย
สวัสดีค่ะ พอดีเจ้าของโทรศัพท์อะค่ะ เขาเมามาก แล้วเขาบอกว่าให้โทรหาเพื่อนเขาให้มารับเขาทีอะค่ะ เขาชื่อนัทอะค่ะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะใครจะไปรับมันวันๆหาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้ไอ้เพื่อนซวยๆแบบเนี้ย
ไม่มีมารยาทเลย เอาไงดีเนี่ย อีเมียซื่อบื้อ ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่ นัดนัด ทำไมเมาแบบนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ พอดีพี่มาทำธุระแถวเนี้ย เราเห็นเขานอนอยู่ข้างทางอ่ะ พี่ก็เลยลงมาดู แล้วก็เห็นว่าเป็นแฟนฟ้า แต่เขากลับบอกว่าให้พี่โทรหาเพื่อนเขา ให้เพื่อนเขามารับ แต่เพื่อนเขาอ่ะพูดเหมือนไม่ใช่เพื่อนกันเลย พี่ก็เลยลองเลื่อนเบอร์โทรศัพท์ดูอ่ะ แล้วก็ เห็นชื่อเนี้ย
อีเมียซื่อบื้อ
แล้วฟ้าจะเอาไงต่ออ่ะจะให้พี่ช่วยพาไปส่งบ้านไหม
นี่ แก มาได้ไงวะฟ้า เอ้า แล้วไอ้เคเพื่อนรักทำไมไม่มารับวะ นี่ ฟ้ากูได้งานใหม่แล้วต่อไปกูไม่ง้อมึงแล้วเว้ย
นัด เอาเงินที่เหลือของฟ้าคืนมาเดี๋ยวนี้ ฟ้าต้องโอนให้แม่ ค่ายากับค่านมลูก
เงินกูหมดแล้ว เมื่อคืนกูเลี้ยงเพื่อนมันแล้ว
นัด นัดทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ นี่แม่กับลูกรอฟ้าโอนเงินให้อยู่นะ ทำไมนัดเอาเงินที่ฟ้าหามาเลี้ยงคนอื่นแบบนี้อะนัด
กูพูดไปมึงก็ไม่รู้เรื่องหรอก มึงรู้จักคำว่าเข้าสังคมไหม คงไม่รู้หรอก เพราะดักดานอยู่กับตลาด ร้านอาหารตามสั่งของมึงอะซื่อบื้อเลย
ตอนนี้ ฟ้าจะเอาไงต่ออ่ะ
ฟ้าตัดสินใจแล้วค่ะ เขาเป็นแบบนี้มาตลอด จนทำให้วันนี้ ฟ้ารู้แล้วว่า ฟ้าไม่จำเป็นจะต้องมีเขาอยู่ในชีวิตก็ได้ ฟ้าจะกลับไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัด ปล่อยเขาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไป เดี๋ยวกูทำงานกับเพื่อนกูดีกว่าไปไปมึงไปไกลตีนกูเลยไปไป
ไปกันเถอะฟ้า ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไปไหนก็ไปไปไกลตีนกูเลยไป ไป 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 มึงรีบไปเลย ไปได้ก็ดี เมียเมื่อไหร่กูก็หาได้เว้ยกูมีงานมีเงินสักอย่าง กูนอนต่อ โอ้ย โอ้ย เมียเมื่อไหร่ก็หาได้กูมีเงินของกู กูนอนตรงเนี้ยกลับบ้านไม่ได้กู
เค
สวัสดีครับคุณฝน
แล้วนี่นนท์ยังไม่มาทำงานอีกเหรอ
มาแล้วครับ แต่ตอนนี้พาพนักงานใหม่ไปดูสถานที่อยู่ครับ
สวัสดีครับคุณฝนเข้าบริษัทเช้าจังครับ
พอดีจะมาเซ็นเอกสารที่ค้างไว้น่ะ เออ เห็นเคบอกว่ารับพนักงานใหม่เหรอ บริษัทเราเปิดรับพนักงานใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่อง
อ๋อมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่อะครับพอดีคนเก่าเขาลาออกไป นั่นไงครับมันมานั่นไงครับ เร็วๆสิ
นึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ขี้เมาที่ไถเงินเมียไปเลี้ยงเพื่อนจนหมดนี่เอง
โอ้จริงเหรอครับ ทำทำไมแกถึงได้เลวขนาดนี้วะฮะ แล้วอย่างนี้เราจะรับเขาไว้ทำงานไหมครับ
ไอ้นนท์ไอ้เลวแกให้ฉันมาเป็นรปภได้ไงวะ ฉันสารเลี้ยงพวกแกเคด้วย
นนท์ ฉันไม่รับพนักงานคนนี้เข้ามาทำงานในบริษัทนะ แล้วเดี๋ยวเธอสองคน เข้าไปพบฉันที่ห้องด้วย
พวกแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงวะฉันเสียทั้งเงินเสียทั้งเมียเพราะพวกแกเลยนะเว้ย
โอ้ยใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยค่อยๆพูดกันก็ได้ไม่ต้องใจร้อน โอเค เรามาช่วยเพื่อนตัวซวยของเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปเอาไปไปไป
ออกไป
คนที่ให้ค่าความสำคัญของครอบครัวน้อยกว่าสิ่งอื่น ไม่สามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขได้
โอ้โหเต็มที่เลยเพื่อนฉันเลี้ยงได้ ลืม
มีใครข้างกูกูข้างใครเปล่าวะ
ก็แน่ดินี่เพื่อนผมเนี่ยอะไรวะ
เพื่อนมันอุตส่าห์โทรมาตามเองเลยนะ
เออมา ก็บอกว่าเดี๋ยวผมเอามาคืนไง อะไรวะ
แค่ขอไว้
ก็แค่นี้ ไม่เห็นจะต้องยืนเสียงให้อารมณ์เสียเลย
ยืนเสียง ยืนเสียงให้ลมเสีย
ก็แน่ดินี่เพื่อนผมอุตส่าห์โทรตามให้อ้า
ลึกไปนัดลึกไปนะ เห็นไหมไว้นนท์กับไอ้นัทอ่ะไอ้นัทกับเรา น้ำเลือดน้ำใจโอเค
เฮ้ย พวกแกกินเน็ตเอามึงก่อนโอเค
ก่อน
โอเคโอเคโทษโทษ
บอกว่าให้มารับเพื่อนเขาทีบอกให้มารับเขาที
เพื่อนรับเพื่อนแล้วของมือถือเจ้าของโทรศัพท์
เราก็เห็นว่าเป็นแฟนฟ้า แต่เขากลับบอกว่าแค่ขี้อะไรล่ะ เขากลับบอกว่า
พูดไปก็ไม่รู้เรื่องรู้จักคำว่าเข้าสังคมไหม
แล้วนี่
ยังไม่จบ
ก็อยากเข้าอันนี้ใหม่ นึกว่าจบแล้วเห็นหยุด
ทำแบบนี้
อ๋ออันนี้เหรอพี่เกาพิง เพราะว่าไม่ไม่ได้ปวดหลัง
ไม่นอนรู้แหละ
ไปพบฉันที่ห้องด้วย
ผิดเปล่าครับ เริ่มและจบในอันเดียวเลยเว้ย
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไอ้นนท์ ไอ้เลวพวกแกให้ฉันไม่เป็นรปภได้ไงวะฉันสารเลี้ยงพวกแกเนี่ยลืม
โอเคด้วย
ไปไป
ไปเลยมานี่เลย
ไป
มานี่เลย
ไป
เปิดไงเปิดไม่ได้
โอ้ยมันจะวัด
เดี๋ยวกางเกงในมันออก โอเค ฉันไม่ปล่อยให้เพื่อนตัวซวยของแกอะ เออแบบอะไรวะ <laughs> ฉัน ฉันจะช่วยแกเออ